ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ
อืม
เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ เรารวนไปเรื่อยๆ
ไก่รวนน้ำปลาครับเรียบร้อยครับ
ใส่ ค่ะ
เครื่องซีลสุญญากาศ Spring Green Evolution วี ซี เจ็ดสิบเจ็ด Gen สอง นะครับทำได้ทุกอย่างซีลของแห้งของเปียกซีลได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบสุญญากาศเป็นเครื่องที่อึดถึกทนใช้งานได้ยาวนาน หาซื้อได้ที่เว็บไซต์ เอส จี อี ไทย ดอท คอม นะครับ หรือคุณผู้ชมสะดวกใน Shopee ร้าน เอส จี อี Thai Official Store หรือ Lazada ร้าน Spring Green Evolution เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกหนึ่งวันแล้วนะครับผมกับแม่ไม่หายไปไหนแล้วนะครับในช่วงนี้เฮ้
ค่ะ เริ่มจะสว่างแล้วนะคะวันนี้
อืมช่วงนี้ดูแม่หน้าตาผ่องใสขึ้นเยอะนะครับคุณผู้ชมดูท่าจะหลับพักผ่อนได้ดีละ
ค่ะ คุณยาย ได้นอนหลับเต็มอิ่มนะคะ
อืม
ตอนไปเฝ้าตาไม่ได้หลับนะคะ หลับคืนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม อืมคน
เลยตอนนี้นอนเต็มอิ่มมากเลยค่ะ
อืม
นอนรวดเดียวยันเช้าเลยคุณยายอ่ะ
ผู้ชมเป็นไงบ้างครับสบายดีกันนะครับ
ค่ะ แต่ช่วงนี้อากาศพอดีพอดีนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อน
อืมแต่ฝุ่น พี เอ็ม จะเยอะหน่อยเนาะ
ค่ะฝุ่นเยอะมาก แถวสุพรรณก็เยอะนะคะ
อืม
เยอะมากเลย
เยอะจนแบบโอ้โหมันแสบจมูกไปอะไรไปหมดเลยครับ
ค่ะ แต่คุณยายว่าเมื่อวานนี้ฝนตกลงมาหน่อย คงจะดีขึ้นหน่อยนะคะ
อืมใช่
ค่ะ
นะวันนี้นะครับของดูจะเป็นเมนูง่ายๆนะครับมีของนิดเดียว
ค่ะวันนี้ ค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆทำให้ลูกกิน วันนี้จะทำไก่รวนน้ำปลาให้ลูกกินนะคะ
ทำอะไรครับ ไก่รวนน้ำปลา
ค่ะ ง่ายๆค่ะ
มันไปรวนยังไง
เดี๋ยวสิคะ เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะคะ อ่า นะคะ
<laughs> มาลุยกันเลยครับมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ ใช้สะโพกไก่นะคะ อันนี้หกขีดนะคะหกขีด
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ พริกไทยหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชา เพิ่มสีสันนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วหวานหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ต้นหอม เอ้ยต้นผักชีหนึ่งต้นนะคะ ซอยไว้นะคะ
อืม
มา
ซีอิ๊วดำหวาน
ค่ะซีอิ๊วอันนี้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ
เนาะ
มาค่ะ ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำนิดหน่อยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่
ครับ
ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ
อืมแม่ก็อย่านวดนวดเลยครับ
นวดนวดนวดเลยนะคะ ท่านผู้ชมกลัวเค็มก็ไม่ต้อง อันนี้เดี๋ยวคุณยายเอาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวยายกลัวเค็มเกินนะคะ
มันก็จะประมาณสองช้อน
ค่ะ
แม่นวดนวดให้
นวดนวดนะคะ แล้วก็น้ำ
ให้น้ำมันหายไปนะครับ
น้ำนิดหน่อยนะคะ
น้ำเปล่าครับ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปรวน นี่นะคะ
นี่พริกไทยครับ
พริกไทยป่นนะคะ นี่ค่ะ
อืม
นี่นะคะจะเอาประมาณนี้นะคะน้ำตาลกับ ซีอิ๊วหวานเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะนี่ค่ะ
อืม เอาใส่ที่หลัง
ค่ะใส่ทีหลังนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปิดแก๊สกันเลยนะคะ
เปิดแก๊สกันเลยครับคุณผู้ชม
วันนี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะนี่ค่ะ พอกตั้งกระทะแล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ
อืม
แต่เราก็รวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
รวนไก่นะครับ
กินน้ำปลาขึ้นมาเลย เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะเรารวนไปเรื่อยๆ
อืม รวนในกระทะเทฟลอนนะครับ
ค่ะ
รวนไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะคุณยายจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะเพื่อให้เขาละลายเขาจะออกเค็มๆหวานๆนิดๆนะคะนี่ค่ะ
อืม แม่ก็ใช้เป็นไฟกลางนะครับ
ค่ะใช้ไฟกลางนะคะ
แล้วก็รวนไปเรื่อยๆครับ เมนูง่ายๆครับคุณผู้ชม
ง่ายๆค่ะ
สองนาทีผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม
คุณยายใส่สีสัน จืดไปหน่อยนะคะนี่ค่ะคุณยายจะใส่ ซีอิ๊วหวานหนึ่งช้อนนะคะนี่ค่ะเพิ่มสีสันนิดหน่อยนะคะ
อืม
เขาก็จะมีสี ออกมานิดหน่อยนี่นะคะนี่ค่ะ
สีก็จะเปลี่ยนหน่อยๆครับ
ค่ะนิดหน่อยหน่อย คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบแบบแห้งๆท่านผู้ชมก็คั่วให้แห้งเลยนะคะ
อืม
ถ้าอยาก ชอบเป็นน้ำๆหน่อยก็คั่วพอเขาสุกก็พอแล้วนะคะนี่นะคะเขาก็จะมีน้ำนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราคั่วไปอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะให้ไก่สุกดีก่อน
อืมตามมาครับ ช่วงนี้เดินเล่นรอบบ้านนะครับ เอาอะไรมาเพาะ <laughs> ช่วงนี้แข็งแรงดีแล้วนะครับ
ใช้ ใช้ตามซื้อพริกนะคะ
บ๊ายบาย
<laughs> นี่หอมน้ำปลานะแม่เนาะ
หอมค่ะหอมน้ำปลา เมนูนี้หอมน้ำปลาค่ะ
อืม
นี่นะคะคุณยายจะใส่ ต้นผักชีนะคะ
ผักชีครับผม
นี่ค่ะ
เนี่ยใส่ปิดท้าย
ค่ะใส่ปิดท้ายนะคะ แค่นี้
ไก่รวนน้ำปลาครับ
ไก่
เรียบร้อยครับ
ค่ะ ไก่เราก็สุกแล้วนะคะเพราะไก่เราชิ้นเล็กนะคะนี่ค่ะนิ่มๆเลยค่ะ
อืม เรียบร้อยครับผม
ค่ะ แต่ปิดแก๊สแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อ่ะลงจานกันเลยครับ
ลงจานกันเลยนะคะ
ชิมกันเลยนะครับ อืม
<laughs> นี่ค่ะ
อื้อหือ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
เมนูง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม หรือใครชอบกินเป็นอกไก่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะได้ค่ะได้ส่วนไหนก็ได้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบนี่ค่ะ
อืม
เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
เหมาะมากเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไก่รวนน้ำปลาสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับผม
มาค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะ
หอมน้ำปลาดีนะครับ แต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชม
ครับ
ชอบน้ำปลายี่ห้ออะไรนะครับ
ใช่ แล้วก็ถ้าถ้าท่านผู้ชมชอบเป็นแห้งท่านผู้ชมก็รวนให้แห้งเลยนะคะ
อืม นี่เราอยากมีน้ำคลุกสักหน่อยนะครับ
อืม
อื้อหือ
อร่อยมากค่ะจะออกเค็มนิดๆหวานหน่อยๆ <coughs> แล้วก็หอมผักชีที่เราใส่ลงไปนะคะหอมน้ำปลามากเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
ไก่เราก็จะนุ่มๆ
อื้อหือ อืม
อร่อยค่ะ
นี่ครับ สีสันหน้าตา เมนูแบบดูแบบง่ายๆนะครับคุณผู้ชม
ง่ายๆเลยนะคะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
อืม มา เดี๋ยวผมชิมให้ครับ
<laughs> มาค่ะ
<laughs> ไก่รวนน้ำปลานะครับ
ค่ะ อร่อยมาก ลองชิมเลย
ต้องลองต้องลอง มีพริกไทยในนี้ด้วยนะครับ
มันจะนุ่มๆเค็มๆหวานๆนิดๆหอมๆเลยอ่ะ
พาสเตอร์ก็น่าจะกินได้นะครับ
กินได้ค่ะ
อืม อืม สูตรแม่เนี่ยตัดน้ำตาลหน่อยๆ
ค่ะ
กลมกล่อมดีนะครับ
ถ้าไม่งั้นมันก็จะเค็มโดดเลย
อืม
อร่อย กินกับข้าวร้อนๆเนาะ
อืม อร่อยมาก
ค่ะน้องกินได้หอมด้วย เคี้ยวโดนเคี้ยวโดนผักชียิ่งหอมใหญ่หอมผักชี
อื้อหือ
อร่อย
แต่ผมชอบ ชอบที่จะเคี้ยวโดนหนังมากกว่า
<laughs> เหมือนน้องเลยนะคะ น้องอีกคนหนึ่งชอบกินแต่หนังไก่นะคะ
<laughs>
ไก่ทอดนี่ไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่มีใครได้กินหนังนะคะ
อร่อยกลมกล่อมดีนะครับคุณผู้ชม แล้วมีตัดน้ำตาลหน่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไปทำนะครับ น้ำตาลนี่ใส่ให้พอดี
นิดเดียว
นิดเดียวแบบ ครึ่งช้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แม่ก็จะใส่ประมาณเนี้ย
ค่ะ นิดนึง
อืม
ออกให้หวานๆนิดๆเค็มหน่อยๆนะคะ
มันก็จะอร่อยพอดีนัวอืม
ใช่ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้เข้าเนื้อมาก ท่านผู้ชมก็หมักไว้เลยครึ่งกิโล เอ้ย ครึ่ง ครึ่งชั่วโมง
อืม
หมักน้ำปลาไว้เลย คลุกน้ำปลาครับ ให้หมักไว้เลย ครึ่งกิโล ครึ่งชั่วโมง <laughs> คุณยายก็พูด ครึ่งกิโลนะคะ ขอโทษค่ะ <laughs> จะบอกว่าจะหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ อร่อยมาก <laughs> ลูกชอบใจ
<laughs> ชอบใจ <laughs> ทำกันสองคนก็หัวเราะกันสองคนนะครับคุณผู้ชม
<laughs> บาง บางครั้งคุณยายพูดผิดมั่งอะไรมั่งก็ขอ ครึ่งชั่วโมง งานครึ่ง ครึ่ง
ผมก็หาแม่
ทำให้ลูกหัวเราะแต่เช้านะคะ
ไงเราไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชม ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมโหแม่ทำผมหัวเราะแต่เช้าเลย
ค่ะ อืม อร่อยนะคะแล้วง่ายด้วยค่ะ
อืม มันจะหอมน้ำปลาดีนะครับ
ค่ะหอมน้ำปลาแล้วก็เค็มนิดๆหวานหน่อยๆนะคะ แล้วก็หอมต้นผักชีที่เราซอยใส่ลงไปนะคะ
อืมกลมกล่อมดี
ค่ะ ค่ะ กำลังอร่อย ข้าวสวยร้อนๆนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะ วันนี้ไก่รวนน้ำปลาแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเรานะครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ
หมักไปเลยนะครับ ครึ่งกิโล
<laughs> กินหน่อยนะ ครึ่งกิโลกินเลยครึ่งกิโล